ค่ะ
สำหรับใครตอนนี้ที่มี plan อยากจะกลับบ้านกลับช่องหรือกลับภูมิลำเนา เรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถสำคัญเช่นเดียวกันค่ะโดยทางในช่วงปีใหม่นี้นะคะปี
ค่ะ
2568 ค่ะทางขนส่งนะคะหรือว่าบขส.ได้มีการจัดกิจกรรมค่ะคุณผู้ชม เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะเป็นการมอบของขวัญค่ะปีใหม่ 2568 ให้กับพี่น้องประชาชนได้เกิดความสะดวกสบาย และก็ปลอดภัยในการเดินทางตามนโยบายของทางกระทรวงคมนาคมค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะโดยทางขนส่งค่ะ โดยกิจกรรมแรกเป็นโครงการดีๆเลย นั่นก็คือตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย โดยจะเป็นการเรื่องของตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์ รถจักรยานยนต์จำนวน 20 รายการเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการเริ่มนะคะมาตั้งแต่ช่วงของ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือ 31 ธันวาคม
ค่ะ
เริ่มในช่วงเวลาราชการเลยค่ะก็คือ 8:30 น.ถึง 16 นาฬิกาที่ศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถนะคะรังสิต
ค่ะ
กิจกรรมที่ 2 เป็นเรื่องของการจัดโปรโมชั่น
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วหน้าจอคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นขึ้นมา 10% นี่คืออะไร
10% ตรงนี้เป็นการลดค่าโดยสาร เขาบอกว่าลดค่าโดยสาร
อ๋อ
Happy New Year 2025เขาบอกว่าลด 10% นะคะไปก่อนกลับทีหลังเป็นการอำนวยความสะดวกค่ะในการลดความหนาแน่นในการเดินทางกลับบ้านของเราในช่วงปีใหม่นี้ทุกเส้นทางทั่วประเทศเลยให้กับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
e-ticket หรือว่าผ่านเว็บไซต์ tcl99 web transport.co.th นะคะหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางบขส.เองในช่วงของระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมจนถึง 24 ธันวาคมและห่วงที่ 2 นะคะก็คือ 7 มกราคมจนถึง 16 มกราคม 2568
คุณผู้ชมเห็นไทม์ไลน์ที่น้องแบมอ่านก็จะงงๆ เอ๊ะมันทำไมมันก่อนสิ้นปีแล้วก็มันก็หลังปีใหม่ไปนะน้องมี่น้องแบม
เป็นช่วงเนาะ
ก็คือตามโครงการที่เป็นโปรโมชั่นลดนะคะ ก็คือไปก่อนกลับทีหลัง
ค่ะ กับหลัง
เพราะจะได้เป็นการลดความแออัดนั่นเองถ้าคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
อยากเดินทางในช่วงเวลานั้นก็เอาไปเลยลด 10% นะคะ แล้วก็ไปดูรายละเอียดเงื่อนไขได้นะคะ
ค่ะ
ทางด้านนายอรรถวิทย์รักจำรูนนะคะ กรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.นะคะ ท่านก็บอกว่าช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ 2568 บขส.คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยคึกคักแล้วก็เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
บขส.จึงได้เปิดจองตั๋วนะคะของบขส.เองในการเดินทางล่วงหน้าเที่ยวขาไประหว่าง 25-28 ธันวาคมนี้คือใครสะดวกก็ในช่วงนี้ก็เดินทางได้เลย
ค่ะ
และผู้โดยสารที่จะจองตั๋วเส้นทางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปขึ้นรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ตั้งแต่เที่ยวเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็ ส่วนการเดินทางไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัตน์ผู้โดยสารสามารถเลือกการเดินทางได้เชื่อมต่อระบบราง ก็คือรถไฟสายสีน้ำเงิน
ถูกต้องค่ะ รถไฟ
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ รถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็รถโดยสารหรือว่าที่เราเรียกกันคือรถเมล์เนี่ยแหละ
อืม
ก็ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.แล้วก็รวมถึงรถแท็กซี่ด้วยโอ้สะดวกสบายมาก
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปเรื่องของการลด 10%เนี่ยจะมี 2 ช่วงด้วยกันไปก่อนกับหลังนะคะ
ๆ
ก็คือคุณผู้ชมจดไว้เลย 15-24 ธันวาคมช่วงที่ 1 นะคะและช่วงที่
ค่ะ
2 ก็คือ 7 มกราคมจนถึง 16 มกราคม 2568 นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์กันหน่อยลดตั้ง 10%เลยนะคุณผู้ชม
ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมว่าทางบขส.ก็ฝากย้ำมาว่าให้ตรวจสอบเส้นทางข้อมูลบางทีเรากลับบ้านเราใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดจะรู้อยู่แล้วแหละว่าจังหวัดเราอยู่ที่ไหนแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่ดูรายการเราอยู่อยากมาเที่ยวโซนภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นอีสานใต้อีสานเหนือหรือว่าไปภาคอื่นๆก็อยากให้เช็คเรื่องของเส้นทาง
ค่ะ ถูกต้อง
วันเวลาของรถในการออกเดินทางจุดขึ้นรถตรงไหนจะได้แบบว่าไปชัวร์ๆจะได้ไม่มีคำว่าตกรถไม่มีแฮชแท็กว่าโอ้โหพลาดเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะเพื่อความสะดวกสบายนั่นเองแล้วก็สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ได้จองตั๋วโดยสารล่วงหน้าก็สามารถซื้อตั๋วได้คือที่เราพูดวันนี้คือไม่ใช่ว่าห้ามคุณผู้ชมไม่ให้ซื้อล่วงหน้าหรือว่าไม่ให้ซื้อในเวลาปกติก็ยังไปได้จะไปที่หมอชิด2ถ้าเรารู้จักกันนะคะขนส่งหมอชิด2จตุจักรนะคะ
ค่ะ อืม นี่ล่ะ ค่ะ อืม ไปได้ ค่ะ หรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกัน
ก็ ได้เลยสะดวกแบบไหนนะคะที่สำคัญเตรียมเรื่องของกินของฝากไปด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ซื้อไปฝากบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยากกลับมากรุงเทพบางคนอยากกรุงเทพเดินทางท่องเที่ยวนะคะก็อยากให้เศรษฐกิจมันได้คึกคักด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ